สวัสดีครับวันนี้เราจะรีวิวของเล่น
ครับของเล่นก็คือ เราเคยซื้อมานานแล้วนะครับตัว squinkies นะครับ นี่คือตัว squinky ตัวเล็กๆจะเป็นตัวนุ่มๆอย่างที่เคยแนะนำไปในคลิปวิดีโอแรกๆเลยนะฮะที่เรารู้จักกัน โอเค ST แล้วเราจะมีที่ตั้งอันนี้ใช่ไหมครับ ที่ตั้ง squinky เรียกว่า เป็นกล่องตั้งนั่นเองนะฮะเรามาดูราคาแรกกันที่เคยบอกกันวันก่อนนะครับ 1,350 โรบินสันลดเหลือ675และงานของเล่นลดราคาลดเหลือเพียง99 บาทนะครับ โอเคเรามาแกะกันเลยนะครับ มา SC เดี๋ยวเราช่วยแกะนะครับ เอามาด้านนี้ ก่อนอื่นเราดูข้างกล่องก่อน squinky เป็นตุ๊กตานุ่มนะฮะไม่ว่าจะเป็นรูปสัตว์หรือรูป ตัวการ์ตูนยอดนิยมหลายๆตัวนะครับเป็นซีรีส์ออกมานะครับ ดังนั้น ถ้าเกิดเด็กๆจะสะสมจริงๆเนี่ยจะบอกว่าจะต้องใช้เงินเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ เราเล่นพอสนุกสนุกก็พอหรือดูลุงรีวิวให้ดูก็พอเนาะเพราะว่าถ้าใช้เงินเยอะมันก็จะรบกวนพ่อแม่เกินไปใช่ไหมครับโอเค อันนี้คือกล่องที่เขาจะเอามาตั้ง นี่ ถ้าสะสมทุกซีรีส์นี่คงแบบ
แกะกันเลย
สัก 2-3 หมื่นได้โอเค เดี๋ยวเรายกกล่องออกนะฮะ นี่ถ้าตั้งเสร็จแล้วความสมบูรณ์ของกล่องก็จะเป็นเต็มๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะครับหลังจากเราตัดออกมาแล้วนะครับก็จะ วางตัว squinky ที่จะมีรูที่อยู่ตรงใต้เท้าเขานะฮะมาปักลงเลย ก็จะเป็นของสะสมนะครับ นี่เป็นรูปอะไรแปลกๆประหลาดๆนะครับเราก็เอามาปักลงเลย นี่แล้วแต่ละชั้นเนี่ยจะหมุนได้ ออกมาเป็นอย่างนี้ เป็นชั้นขึ้นมาเห็นไหมเป็นโชว์ขึ้นมา นี่นะครับ เป็นการ ทำ พูดง่ายๆว่าเป็นชั้นโชว์ของเล่นนั่นแหละฮะเป็นชั้นสะสม ลุงก็จะมีของเก่าอยู่แล้ว เอามาปักให้ดูเสียบให้ดูนะ บางตัวในกล่องเดียวกันก็จะซ้ำกันนะไม่รู้ทำมาซ้ำก็ทำให้เราแบบอยากได้แปลกๆแตกต่างอะเนาะ แล้วก็ลุงมีกล่องเล็ก ที่ซื้อมาจากราคาเต็มนะ275 บาทนะครับ เป็นกล่องตุ๊กตาสัตว์น่ารักน่ารัก เหลือ79 บาท โอเค
แล้วอันนี้จะตั้งยังไง
อันนั้นไม่ต้องตั้งก็ได้ครับไม่ใช่ของ นี่เดี๋ยวเอาให้ดูก่อนแป๊บนึงให้ท่านผู้ชมดู นี่นะฮะท่านผู้ชมดูกันโอ้โห ล่วงแล้วเป็นสัตว์น่ารักน่ารักเหมือนที่อยู่ในต้นแบบเขานั่นแหละ อยู่ในไข่มาเลย นี่เห็นไหมST เสียบหน่อยตัวนี้ ที่ก้นก็จะมีรูให้เสียบ แต่ลุงก็จะมี โอเค ลุงก็จะมีตัวที่ ได้มาแต่ว่ามันไม่ใช่ตระกูลนี้นะฮะ <laughs> ก็คือโปเกมอนเอามาเสียบดูได้ไหมเสียบไม่ได้ไม่มีรูมันเล็กกว่าก็ตั้งอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าก็จะร่วงนะฮะ ตั้งได้แต่ก็จะร่วงอะไรเงี้ยนะฮะเป็นตระกูลโปเกมอนเอามาตั้งได้ ตั้งแบบนี้แล้วกันนะฮะ โอเค ให้ดูพอ สนุกสนุกเนาะ
คืออะไรอะอันเนี้ย
นี่นะครับเป็นรูปสิงโตน่ารักโอเคนะครับ
อันนี้คืออะไร
และเราก็ได้รู้จักแล้วนะครับ สวัสดีครับ